เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้ อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามานั่งทักทายกันนะครับเข้ามานั่งพูดคุยกันนะครับ กับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับ หากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้จัดทำนะครับนะหรือว่าอัปโหลดขึ้นไปในช่อง YouTube นะครับนะ หากท่านชมแล้ว ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ มันดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะ ของดีๆเขาเรียกว่าของบรรพบุรุษของเรานะครับ หรือว่าของครูบาอาจารย์ของเราว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ให้เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับนะ ก็คือบารมีของหลวงพ่อนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิ หรือว่าเป็นพระยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ทางด้าน เขาเรียกว่าวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางในเขตภาคเหนือตอนล่างนะของเรานะครับนะ พูดถึงเขตภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์นะครับกำแพงเพชรตากแล้วก็พิจิตรพิษณุโลกไปยันนู้นนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็ เรียกว่ามีพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่าค่อนข้างที่จะมากนะ ก็หมายความว่าถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะแล้วก็พูดถึงจังหวัดพิจิตรแล้วก็ คนก็มักจะนึกถึง หลวงพ่อเงินนะครับนะวัดบางคานนะ ก็อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะ ก็มีหลากหลายด้วยกันนะครับนะ แล้วก็พอ ออกไปสักนิดหนึ่งก็จะไปเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตะงูนะครับก็อยู่ในเขตอำเภอบรรพตพิสัยนะ ก็เขตติดต่อกับเขาเรียกว่าเขตติดต่อกับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนี่แหละนะ ก็มีอีกหลากหลายท่านนะครับนะก็คือที่ไม่ได้กล่าวมานะอันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางนะครับนะ แต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ที่ได้นำเขาเรียกว่าที่ได้เข้ามานั่ง พูดคุยนะครับทำคลิปทำวิดีโอนี้ก็จะนำเอาเป็นวัตถุมงคลนะครับเป็นมีดหมอนะ ของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับนะก็ มีดหมอเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับนะ ในตำนานทางด้านมีดหมอเลยทีเดียวนั่นก็คือเป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ พูดถึงหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลก็เราจะ ทราบกันในนามก็คือเป็นผู้ที่ปฐมฤกษ์ในการ สร้างมีดนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างมีดก่อนใครๆก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะ ก็มีดเล่มนี้จะเป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะครับจะนำมาให้ท่านได้ รับชมในวันนี้ด้วยนะเนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะนำเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อกันนะ และหลวงพ่อกวยอย่างนี้นะครับนะ ก็แต่วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นโอกาสดีนะครับผมจะได้นำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับขออนุญาตนะครับก็จะหยิบมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นมีดที่ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ เอา มองในรูปลักษณ์อะไรต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้สะสวยนะ นะครับนะ ก็สู้มีด ในยุคกลางๆนะครับนะในยุคปลายของ หลวงพ่อไม่ได้นะครับนะแต่ว่าอันนี้เป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะเป็นศิลปะของชาวบ้านนะครับนะ ก็ฝักก็จะรัดด้วยหวายนะ รวมด้ามฝักนะครับมีดเล่มนี้ก็อยู่ประมาณ9นิ้วนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่5นิ้วแหละนะครับเป็นมีดที่ เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าพิมพ์นิยมนะเป็นมีดขนาดพกพานะครับ เป็นมีดขนาดพกพาเรียกว่าใครๆก็อยากจะ มีไว้ในครอบครองนะ นะครับนะถามว่าเก่าแค่ไหนนะครับก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ท่านสร้างก่อนปีพ.ศ. 2450นะเป็นต้นมานะ สร้างก่อนนั้นอีกนะครับสร้างก่อนนั้นอีกนะ ท่านลองดูหวายนะครับหรือว่าคาบใครอะไรต่างๆนะ มีดทุกเล่มนะครับก็เมื่อได้มาแล้วเนี่ยผมส่วนใหญ่ก็จะรักษาความเดิมๆเอาไว้นะจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ นะครับนะก็จะ ดูแลความเป็นธรรมชาตินะครับรักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะ ต่อ นะครับแหมรัดนี่จะเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกที่รัดในส่วนของปลายฝักแล้วก็ส่วนของโคนของฝักส่วนตรงกลางนะก็จะเป็น ในเรื่องของหวายนะ ถามว่าเก่าไหมท่านลอง ใช้ ดุลพินิจนะครับลองใช้จริตนะครับตัวนี้ก็คือลองมองดูนะผมเองก็จะไม่บอกว่าแต่เล่มนั้นคือเก่าอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับก็จะไม่ได้พูดตรงนั้นนะแต่อยากให้ท่านเนี่ยลอง ใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนี่แหละนะครับลองดูนะครับนะ คนพูดเขาเรียกว่าจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดแต่ถ้าพูดแล้วของมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะแต่สิ่งที่ จะบอกและก็ชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนั้นก็จะเป็นในส่วนของ ตัวของมีดเองนะครับนะ ก็คือมีดเนี่ยคือครูบาอาจารย์ชั้นดีเลยนะครับนะ เอาละครับพอชมในส่วนของภายนอกจะเป็น ฝักเป็นด้ามไปแล้วทีนี้เราก็ลองมาชมในส่วนของภายในนะครับนะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่ เขาเรียกว่าแตกต่างกับมีดหลวงพ่ออื่นๆนะครับนะที่ท่านเห็นจะเป็นเสมาใบโพเขาเรียกว่าเปลวเพลิงนะ เสมาใบโพเปลวเพลิงนะครับแต่ที่สำคัญนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ บนสันมีดนะบนสันมีดนี่ก็จะมีการฝังตะกรุดนะครับนะ ฝังตะกรุดเอาไว้นะ นะครับเป็นตะกรุดนี่นะครับนะ เขาเรียกว่า3ดอกติดต่อกันนะ นะครับนะเป็นเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์ก็ยังได้นะครับไม่ใช่ตะกรุดโทนนะครับแต่ก็จะฝังติดกันนะคือ เป็นช่วงๆที่ท่านเห็นอยู่นะ นะครับแล้วก็พอนอกเหนือจะเป็นตะกรุดแล้วนี่ก็จะมีสัญลักษณ์ก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าตอกเป็น หยักนะครับนะเป็นขีดเอาไว้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าถ้าเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็จะ เป็นเขาเรียกว่ามีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ ไม่เหมือนใครนะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ไม่อยากที่จะไป การสร้างมีดเนี่ยจะไม่ไปทับเส้นกันนะครับนะ อาจจะไม่ไปทับรอยกันว่ากันง่ายนะครับก็ เมื่อคนสร้างนะครับในยุคหลังๆก็จะ ทำเป็นลักษณะก็คือแตกต่างหรือว่าเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะครับนะเพื่อให้ได้เห็นแล้วก็จำได้ง่ายๆประมาณนี้นะ อันนี้คือในส่วนของภายในของฝักนะครับนะผมพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นความ เรียกว่ามนต์เสน่ห์นะครับนะของความเก่านะ มีดเล่มนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเก่าอย่างเดียวนะครับนะเพิ่มความเก่าเข้าไปด้วยนะ แล้วก็มีดหลวงพ่อรุ่งนะเป็นมีดที่ต้องเรียนท่านตรงๆนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะเดี๋ยวขออนุญาตวางฝักเอาไว้นะครับนะ มีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็จะเป็นมีดที่เรียกว่า หากันได้ยากนะครับนะ ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นถือว่ามีดหลวงพ่อรุ่งนั้น มีเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะ มีเพียงน้อยนิดเองนะครับนะ ต้องบอกว่า ถ้าหากว่าใครนะครับมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ เป็นความโชคดีนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้ที่มีบุญวาสนาค่อนข้างสูงนะ อันนี้ก็เรียนไว้นะครับอย่างนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับให้ท่านดู ผิวของเหล็กนะครับนะ ผมจะเน้นซูมนะครับนะอันนี้ซูมสุดแล้วนะครับนะ ให้ท่านดูในเรื่องของคราบไคลนะ ที่ฝังลึกนะครับที่ฝังลึกนะ อยู่บนใบมีดนะครับแต่จริงๆเวลาเรามาชมด้วยตาเปล่านะครับเราจะเห็น มีดเล่มนี้ก็ยังเขาเรียกว่า เห็นความงดงามนะครับนะ ก็ มีดนี้ใบมีดนี้จะคลาสสิกมากเลยนะจะสวยมากเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นี่นะครับก็ลองชมดูนะ นะครับนะก็ จะไม่ไปขัดไปแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับนะก็ อาจจะรักษาความเป็นเดิมๆเอาไว้ยกเว้นว่า ท่านไหนมาขอ แบ่งบูชานะครับนะอันนั้นพอได้ไปแล้วนี่เขาจะไป ขัดนะครับจะไปทำอย่างไรก็แล้วแต่เขานะแต่ถ้ามีทุกเล่มที่มาอยู่กับผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมจะรักษาความเป็นเดิมๆเอาไว้นะ ก็คือเป็นแบบนั้นนะครับนะก็คืออยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะ อันนี้ก็ท่านลองดูนะครับว่าเต็มไปด้วยคราบไคลนะเต็มไปด้วยนะครับนะ ความงดงามมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับก็เป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับนะ ก็จะเป็นเสมาคล้ายๆเสมาใบโพนั่นแหละนะครับแต่ว่าสัญลักษณ์ก็เป็นเปลวเพลิงนะ อันนี้ก็นะเป็นมีดบ้านๆนะครับเป็นมีดบ้านๆนะ ผมได้มาแบบบ้านๆนะครับนะเป็นศิลปะของชาวบ้านนะ ก็มีดยุคต้นของหลวงพ่อรุ่งจะเป็นหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็ ถ้าเอาความงดงามนี่ก็คงจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็ฝากนะทุกท่านเอาไว้นะครับนะ ท่านลองดูนะครับนะ มนต์เสน่ห์ของมีดเล่มนี้นะครับนะส่วนสันมีดนี่นะครับนะตั้งแต่ โคนจรดปลายนะ มีความหนานะครับนะมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ เรียกว่ามีความหนามากเลยนะครับที่สำคัญมันก็จะสันก็จะเป็นเหมือนสันปลาหมอนะ เรียกว่าหนาปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็ เรียนท่านผู้ชมนะครับนะเอาไว้เรียนแฟนคลับเอาไว้นะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็เมื่อชมแล้วก็ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะที่ท่านติดแล้วก็สงสัยได้เลยนะ เอาล่ะพอชมในส่วนของนะครับใบไปแล้วก็มาดูในส่วนของกันเนาะ นะครับนะมีดเล่มนี้นะครับระหว่างกันกับด้ามเนี่ยก็จะเป็นพื้นเดียวกันนะครับนะ ก็คือใช้ไม้นะครับนะมาเหลาแล้วก็ ทำเป็นเขาเรียกว่าส่วนของกันนะครับนะตรงโคนของ เขาเรียกว่า ด้ามมีดนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดที่สำคัญนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเอาไว้นะ ก็เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะครับจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆก็ดีนะครับเมื่อ บรรจุนะครับนะสิ่ง ทั้งหมดนะครับดีๆเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ ปิดด้วยข้างนะครับเป็นอย่างดีนะท่านลองดูนะครับนะ ใบมีดสันมีดเรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็นะครับนะ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็น ด้ามเป็นไม้ที่เก่ามากๆนะครับเก่ามากๆนี่นะ นะครับจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะ นี่ก็เรียกว่า นะกล้องจะ ฝ้าไปนิดนึงนะครับนะก็จะมอง ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ41วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ใหม่หรือว่าท่านเก่าๆก็ดีนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว นะครับหากท่านเห็นว่านะครับนะ ในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับนะเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะ แล้วว่าที่ยิ่งกว่านั้นนะครับก็ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าไป เก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหานะครับนะ เอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะ ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ